อ่าสวัสดีครับ ก็มาพบกับเป็นอะไรอีกครั้งนะครับ ก็ อ่าส่วนตัวแล้ว ใครที่เข้าไปในเพจก็ อ่าขอโทษด้วยนะครับ ก็ไม่ได้เข้าไปในเพจเลย แล้วก็ไม่ได้เข้ามาใน YouTube ด้วย ก็ อ่ะวันนี้จะมาทำคลิปแก้นะครับ เนื่องจากว่าผมไม่ค่อยว่าง แล้วก็ช่วงนี้มันเป็นปิดเทอมพอดีนะครับ ของมหาวิทยาลัย ก็จะมาทำคลิปแก้นะครับ ในการทำเว็บ เอช ที เอ็ม แอล แบบไม่มีเสียงเพลงนะครับ อ่ะ ก็จะมาอธิบายกัน ขั้นแรกนะครับ เปิดโปรแกรม Adobe Dreamweaver นะครับ ซี เอส หก นะครับ อ่ะ แล้วก็กด More นะครับ อ่ะ จะขึ้นมาแบบนี้ เราต้องการสร้าง เอช ที เอ็ม แอล เสร็จแล้วเปลี่ยนตรง Doc Type ตรงนี้เป็น เอช ที เอ็ม แอล ห้า นะครับ จะเป็นรุ่นใหม่หน่อย ก็คือปกติมันจะเป็นตัว เอ็กซ์ เอช ที เอ็ม แอล หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ จะเก่านิดนึง ถ้าเรากดตัว เอช ที เอ็ม แอล ตรงๆเลยเนี่ย มันจะขึ้นมาเป็น เอ็กซ์ เอช ที เอ็ม แอล เปลี่ยนเป็น เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ ครับ อ่า จะเป็นตัว จะเป็นระบบใหม่นะครับ ก็จะเป็นโค้ดสั้นๆ ถ้าใครเขียนโค้ดเนี่ย ก็จะรู้เลยว่า มันเขียนง่ายกว่า แล้วก็เขียนได้สั้น สั้นมากๆเลยนะครับ ก็ จาก เอช ที เอ็ม แอล ห้า เอ้ย เอ็กซ์ เอช ที เอ็ม แอล ที่จากตอนแรกนะครับ จะเห็นว่าตัวเนี้ย จะยาวยืดๆนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ doctype เอช ที เอ็ม แอล แค่นั้นเอง อ่ะ ส่วนใครที่หน้าตา ตัวโปรแกรมไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะ เหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าใครได้ดูก็จะมาที่ Designer ตรงนี้นะครับ อ่ะ เปลี่ยนเป็น Designer เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็น อ่า เปลี่ยนเป็นโค้ด โค้ดก็จะเป็นโค้ดอย่างเดียว ถ้าเป็นดีไซน์ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นเว็บ ถ้าเป็น split ก็ตรงส่วนด้านซ้ายจะเป็นโค้ด แล้วก็ตรงส่วนด้านขวาจะเป็น อ่า โอเคนะครับ เอ่อ เหมือนจะนอนน้อยไปหน่อย อ่า ก็จะเป็นส่วนที่แสดงหน้าเว็บนะครับ ด้านขวา อ่า ปกติผมจะสอนสร้าง Table ใช่ไหมครับ อ่า ตอนนี้ผมจะมาบอก วิธีใหม่นะครับ สำหรับการสร้าง เว็บให้สวยงามนะครับ เราก็ต้องจำเป็นต้องใช้ ซี เอส เอส นะครับ ซึ่ง ซี เอส เอส เนี่ย ปกติเรารู้กันว่า ซี เอส เอส มันจะเป็นตัวที่ต้องเขียนโค้ดใช่ไหมครับ อ่ะ ทีนี้ ผมจะมาทำแบบไม่ต้องเขียนโค้ดนะครับ อ่ะ จะเป็นการทำเว็บง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้โค้ดเลยนะครับ อ่ะ ก็ แต่มันจะลำบากนิดนึงนะครับ ก็ตรงที่ insert div นะครับ อ่ะ div คืออะไร เราจะมาแทน table นะครับ เพราะว่า table เนี่ยมันล้าหลังแล้วสำหรับการทำเว็บ อ่ะ มันล้าหลังมากๆ เราจะใช้ div tag แทนนะครับ อ่ะ กดไปเลยปึ๊บ อ่ะจะขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับ คลาสเราจะไม่มีใช้ ไอ ดี แล้วก็จะไม่มีใช้ ทีนี้เราจะกดโอเคไปก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นกล่องเอาไว้เก็บนะครับ เป็นกล่องที่เอาไว้เก็บเว็บของเรา มันจะเป็นกล่องเปล่าๆที่ไม่มีฟังก์ชันอะไรทั้งนั้น อ่ะ เสร็จแล้วเราจะสร้างแนะนำให้ enter ลงมาก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาใส่อันต่อไปเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้ อ่ะ เราจะสร้างส่วนหัวก่อน เราจะใส่ตรงส่วนหัวนะครับ อ่ะ เราก็จะ new ซี เอส เอส rule ขึ้นมานะครับ อ่ะ พิมพ์ว่า header จะเป็นส่วนหัวนะครับ อ่ะ ตรงนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามชอบเลยครับ ก็จะเป็นส่วนของ ซี เอส เอส ของส่วนหัวเว็บนะครับ อ่ะ เราก็จะสร้างสีเป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีแดงดีกว่า เป็นสีแดง ก็มาที่บล็อกนะครับ บล็อกก็จะเป็นส่วนของความสูง แล้วก็จัดซ้ายจัดขวาอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ ก็จะตั้งเป็น auto นะครับ ความกว้างเป็น auto เสร็จแล้วสูง สองร้อย นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราจะมาดูที่ อ่า ตัว border นะครับ ไม่ใช่ดิ ตัวที่มันมี margin นะครับ อ่า padding margin นะครับ เราก็จะตั้งเป็นที่สักประมาณ ห้าสิบ แล้วกัน padding padding ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ส่วนช่องอันนี้เป็นศูนย์โอเคนะครับ อ่ะ จะได้ header ปึ๊บ อ่า จะเห็นว่ามันจะมีขอบใช่ไหมครับ ขอบตรงนี้เรา เราจะเอามันออกนะครับ โดยการกด text property นะครับ เสร็จแล้วก็กดศูนย์ใส่ศูนย์ให้หมดทั้งสี่ช่องนะครับ กดโอเค อ่า ทีนี้ ตรงส่วนที่เหลือแล้วมันจะหายไปนะครับ ก็ตรงส่วนหัว เราจะปล่อยไว้อย่างนั้นก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราจะมาทำตรงส่วนของเนื้อหานะครับ ก็จะมีส่วนเมนูด้านซ้าย แล้วก็เป็นส่วนของเนื้อหาด้านขวาใช่ไหมครับ อ่ะเราก็จะกด insert tag div insert div tag ไปอีกรอบนะครับ อ่ะทีนี้เราก็จะ create new class ขึ้นมาเป็น left เป็นเมนูก็ได้อะเมนู ปึ๊บ อ่าก็จะมีเด้งกรอบขึ้นมาแต่งเหมือนเดิมนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ใครที่อยากจะใส่ รูปเป็น background แล้วก็มาตั้งตั้งตรงนี้ได้ครับ background image นะครับ แล้วก็จะตั้งความสูงนะครับเอ้ยไม่ใช่ความกว้างนะครับเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ง่ายต่อ การทำเว็บนะครับ อ่าแล้วก็จะสูงประมาณห้าร้อย ละกัน แล้วก็จะตั้ง margin เป็น ห้าสิบ เอ้ยไม่ใช่ ตั้ง padding สิครับตั้ง padding เป็นห้าสิบ เลยนะครับ อ่า เราก็จะได้เมนูขึ้นมากดโอเคปึ๊บมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว ตรงส่วนถัดไป เราก็จะ มาทำในส่วนของ อ่ะเมื่อกี้ลืมไปนะครับ ก็มากดตรงนี้ก่อนนะครับเมนู วิธีการตั้งค่า อ่า ซี เอส เอส ที่เราทำเอาไว้นะครับอย่างเช่นอันเนี้ยเราอยากจะแก้มัน อันซ้ายเราก็อยากจะแก้มันใช่ไหมครับ แล้วก็กดปึ๊บข้างล่างจะมี property อยู่ครับ ปกติจะเป็น เอช ที เอ็ม แอล ใช่ไหมครับเปลี่ยนเป็น ซี เอส เอส แล้วก็กด edit rule ตรงนี้ครับ หรือว่า อ่าจะมาตรงนี้ก็ได้เหมือนกันกดคลิกปึ๊บ อ่ามาตรง ซี เอส เอส style นะครับมันจะมี ตัว edit rule อยู่ อ่าถ้าใครไม่อยากมากดข้างล่าง หรือว่าหาไม่เจอนะครับก็ กดปึ๊บมาตรงนี้ก็ได้ อ่าอันเดียวกันนะครับ อ่าลืมไปนะครับเมื่อกี้ เซต ขนาดแล้วก็เซตความสูงไปปึ๊บลืมเซต ด้านซ้ายนะครับ อ่า อันนี้ตอนนี้ไม่มีเพลงนะครับแต่อาจจะมีเสียงรถยนต์ผ่านไปผ่านมาเล็กน้อยนะครับก็ แถวนี้มันเงียบ นะครับ เสียงรถยนต์ก็จะดังหน่อยนะครับเนื่องจากบ้านติดถนนด้วย อ่ะเราก็จะได้ด้านซ้ายนะครับเสร็จแล้วด้านขวา เราก็จะ insert div tag เหมือนเดิมแล้วก็ new ซี เอส เอส rule เหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วตรงนี้จะเป็นส่วนเนื้อหา content นะครับแปลว่าเนื้อหา อ่า เราจะตั้งบล็อกเป็น float right อันนี้สำคัญมาก ตรง float left float right เนี่ยสำคัญมาก ที่เหลือก็จะเป็น auto ก็ได้ แต่เมื่อกี้เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมตรงนี้ก็เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปั๊บ แล้วก็สูง ประมาณ เมื่อกี้เท่าไหร่ห้าร้อย อ่ะแล้วก็จะตั้ง padding ห้าสิบ นะครับ ปึ๊บ อ่าทีนี้ก็จะได้ด้านขวานะครับ ซึ่งแปลกๆเหมือนกัน เอ๊ะ จะดู edit rule นะครับ ว่าผมทำผิดตรงไหน สามสิบเปอร์เซ็นต์ float left แล้วก็อันนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ float right ก็ไม่น่าผิดนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ float right โอเค มี padding โอเคนะครับ ผมจะมาในส่วนของ กด เอฟ สิบสอง ดูนะครับ ปึ๊บ จะเห็นมันกระจายอย่างที่เห็นนะครับ ก็ ผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวด้านซ้ายเนี่ยมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆหรือเปล่านะครับ อ่า รู้สึกว่ามันจะใหญ่กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆ มาดูตรงส่วนของ บล็อกนะครับ ก็จะเป็นตรงส่วนของ padding อ่ะ จริงๆด้วย เราเซต padding ไว้นะครับ ก็ อ่ะ เอ๊ะ รู้สึกเหมือนความสูงไม่เท่ากันนะครับ ขอปรับแป๊บหนึ่ง นี่เป็นห้าร้อย อันนี้ล่ะ สูงห้าร้อย เอ๊ะก็สูงเท่ากันไม่ใช่เหรอ เอ่อ เปลี่ยนสีดีกว่า จะได้ดูง่ายๆเพราะมันสูงเท่ากันนะ โอเค มันสูงเท่ากันนะครับ อ่ะ เราก็จะได้ส่วนหัว ส่วนซ้าย แล้วก็ส่วนขวานะครับ อ่ะ ทีนี้ในนี้มันจะต้องมีเมนูใช่ไหมครับ ก็จะมีเมนู อะไรนะ เอาก่อนผมทำไว้ผมลืมไปแล้วเนี่ย ผมทำตั้งนานแล้ว อ่า แป๊บนึงครับ เมนู How to แล้วก็ about นะครับ ก็ โอเคนะครับ ผมจะสร้าง div tag ขึ้นมาสามอันแล้วผม enter ไปสามที ปึ๊บ div tag เราก็จะ new class ขึ้นมาเป็น button นะครับ button button ก็เป็นปุ่ม อ่ะ ปึ๊บ ก็จะเปลี่ยน background นะครับ เป็นสีอะไรดี สีฟ้าก็ได้ โอเค ปึ๊บ อ่า เราก็จะได้ ตัวสีฟ้าขึ้นมานะครับ ก็จะกดปึ๊บ แล้วก็คลิกขวานะครับ copy เราจะวางครับ โอเค โอเคนะครับ เราจะได้กล่องที่มันเหมือนเหมือนกันสามกล่องนะครับ อ่า ข้อดีและข้อเสียของ ซี เอส เอส ก็คือดูนะครับ กดปึ๊บ create rule ปึ๊บไม่ใช่ edit rule นะครับเสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนพื้นหลังให้ดู ปึ๊บเป็นสีเขียวนะครับป้าบเหมือนกันเป๊ะเลยครับ ก็ ข้อดีข้อเสียของ ซี เอส เอส ก็คือ ข้อดีก็คือเวลาเปลี่ยนเนี่ยหลายๆอันเนี่ยมันจะเปลี่ยนเหมือนกันหมดเลย แต่ข้อเสียก็คือเวลาจะเปลี่ยนแยกๆเนี่ยเราต้องสร้างคลาสขึ้นมาสร้างคลาสขึ้นมาสร้างคลาสขึ้นมา แบบที่ผมทำอ่ะ กดปึ๊บ สร้างคลาสเนี่ย new ซี เอส เอส rule พอสร้างปึ๊บ อ่ะเราก็จะกดโอเคเสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าเมื่อกี้ขึ้นมา หน้าที่ edit rule เนี่ยครับ อ่ะ อ่ะทีนี้ผมจะสอน โค้ดเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นของขวัญสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับเป็น ทริคเล็กน้อยสำหรับการแต่งสวยๆนะครับ อ่า ผมจะทำให้มันขนาดใหญ่ๆหน่อย จะทำเป็น อ่าเราจะทำ margin นะครับ margin ห้าสิบ ปึ๊บ ผมว่าสัก สิบ พี เอ็กซ์ ก็พอมั้ง โอเคนะครับ สิบ พี เอ็กซ์ กำลังสวยเลย แล้วก็ตรงนี้ ตรงส่วนของ padding สักประมาณ สิบ พี เอ็กซ์ นั่นแหละ อ่า นั่นแหละกำลังสวยเลยครับ ตรงส่วน button เราสามารถ พิมพ์อะไรต่างกันก็ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าเราคลิกขวาเนี่ย paragraph format เราสามารถเลือกขนาด ตัวอักษรได้เลยนะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ header หนึ่งจะใหญ่สุด แล้วก็ header หกจะตัวเล็กกว่าปกติซะอีก ประมาณ heading สองก็พอนะ โอ้ แล้วก็ใครที่จะปรับแต่งก็ปรับที่ เอช ที เอ็ม แอล ได้เหมือนเดิมนะครับ ปรับแต่งตัวอักษรก็นะ ปรับไม่ได้ โอเคนะครับ ปรับไม่ได้ ปรับได้ปรับได้ โอเคนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมจะสอนโค้ดนิดนึง ไปในส่วนของ split นะครับ จะได้เห็นกันชัดๆ อ่ะ ไอ้ปุ่มตัวเนี้ยมันคือ button ใช่ไหม ผมจะทำให้มันสวยๆ ก็คือเราจะแก้ตรง button นี่มองหา button นี่ไง พิมพ์ว่า อ่า border นะครับ แล้วก็ border radius นะครับ แล้วก็พิมพ์ขนาดไป อ่า ยี่สิบห้า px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  นะครับ จะเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้แล้วแต่นะครับ อ่าทำปึ๊บ ใส่ semicolon ด้วยครับ ปึ๊บ ไม่มีอะไรครับ มันไม่มีอะไรหรอกครับ เพราะว่ามันไม่แสดงตรงนี้ อ่า ต้องกด เอฟ สิบสอง ครับ อ่า เห็นเปล่า เห็นหรือเปล่าครับ อ่า จะเห็นว่าขอบมันมนใช่ไหมครับ นี่เป็นการแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรเลย ใช้แค่ Adobe ตัวเดียว อ่ะ ทีนี้ผมเห็นว่า header มันสูงไปหน่อยนะครับ จะลดขนาด header นิดนึง เอาเป็นสัก อ่า หนึ่งร้อยได้ปะ สักหนึ่งร้อย อ่า เออ หนึ่งร้อยก็พอแล้ว นี้ผมจะเปลี่ยนเป็นดีไซน์เต็มตัวแล้วนะ ปึ๊บ อ่า ตรงนี้เป็น header อาจจะ make your size เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะใส่ div tag เข้าไป ปึ๊บ ป้าบ เดี๋ยวเราผมก็จะเขียนรูขึ้นมานะครับ อ่า ปึ๊บ เขียนรูเสร็จแล้วเปลี่ยน background นะครับ เป็นสีขาว ครับ แล้วผมจะทำการ อ่า อะไร เปลี่ยน padding นะครับ เป็น ห้าสิบ margin ก็ห้าสิบปึ๊บ อ่ามันจะเกินนะครับ ยี่สิบก็พอ โอเค แล้วก็เปลี่ยนเป็น header หนึ่ง รู้สึกว่าตรงส่วน header นี่จะรับไม่ไหวนะครับ เป็นสักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วกัน จะมาแก้ตรงส่วน How to make your site ต่อนะครับ ใส่ border นะครับ แล้วก็จะเป็น border ก็จะมี เป็นจุดนะครับ เห็นปะ อ่า medium อ่าจะมีเป็นจุด เป็น ขีด เป็น เป็นแท่งๆนะครับ แล้วก็เป็น double double ก็จะเป็นสองชั้น อ่า เป็น groove เป็น groove ก็จะเป็นตัวสีดำๆ grid grid ก็จะเป็นตัวขอบข้างนอกนะครับ inset อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ outset น่าจะเป็นข้างนอก ใช้เป็น solid นะครับ solid ก็ผมใส่เหมือนเดิมครับ ส่วน div นี่ นี่เป็นส่วนตรงนี้นะ header div นะครับ เหมือนเดิม border border radius อ่าสักประมาณสิบ px แล้วกัน นะครับ border สิบ px นะครับอ่าตรงนี้มองไม่เห็น ไปข้างนอกครับ ปึ๊บอ่าเราก็จะได้เว็บสวยๆ มนๆ นะครับ ใครสงสัยว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นก็ ตรงส่วนคอนเทนต์นะครับ เรายังเหลืออยู่ ก็คือ คอนเทนต์ เรายังไม่ได้ตั้งตัว margin นะครับ ขอโทษนะครับ อ่ะเราตั้ง margin เป็นที่ สิบ px ไม่ได้ ตั้ง padding เป็น สิบ px แล้วกัน padding ก็ไม่ได้นะครับ เป็นศูนย์นะ โอเคครับ เราจะมาตั้งในส่วนของตัวนี้แทนแล้วกัน ตัว text เราสามารถสร้าง ซี เอส เอส ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือ เราต้องปึ๊บ create new style ตัวนี้ อ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ตัว text นะครับ ตัว text ต้องสร้างกล่องขึ้นมาก่อนนะครับ สร้างกล่องขึ้นมาปึ๊บ มันจะมีกล่องเป็นของตัวเองนะครับ เราสามารถ create ได้ จะทำการ padding นะครับ margin สิบ พี เอ็กซ์ ทีนี้จะแยกออกมาแล้วครับ สามารถใส่เนื้อหาได้ตามปกติเลยครับตอนนี้ ตรงส่วนใครที่อยากรู้ว่า เปลี่ยนหัวเว็บตรงไหนนะครับ ก็ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เปลี่ยน title ก็จะเป็นส่วนของหัวเว็บข้างบนนะครับ ที่มันเป็น untitled document อยู่เนี่ย พอกด เอฟ สอง เอฟ สิบสอง ปึ๊บ เซฟออกมาปึ๊บ ก็จะเป็น ตัว นี้เลยครับ How to make your site นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะสอนไปช้าๆนิดนึงนะครับ ก็ล่วงเลยกันไป ยี่สิบ นาทีแล้ว อ่ะ ก็ หลักๆก็มีแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำหน้าต่อไป ก็เซฟเป็น index แล้วก็เซฟเป็น ตัว about แล้วก็เป็นตัว how to นะครับ ครับ แล้วในส่วนของ ตัว ในส่วนของชื่อไฟล์นะครับ ผม อ่า ตรงนี้มันมีปัญหานะครับ แนะนำให้ตั้งชื่อไฟล์เป็นไฟล์ที่ประมาณว่าชื่อติดกัน แล้วก็เป็นตัวเล็กทั้งหมดนะครับ ผมพลาดนิดหนึ่ง พอดีติดนิสัย พิมพ์ตัวใหญ่ตัวแรก ผมก็ต้องมานั่งแก้อีกนะครับ แต่ว่า มันจะมีปัญหาตอน อัพเว็บขึ้นเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพราะว่ามันจะอ่านไฟล์เราไม่ออก ถ้ามันมีตัวเว้นว่างครับ จะอ่านไฟล์เราเป็นแบบคนละไฟล์ได้ นะครับ หรือว่าอาจจะเวลาลิงก์เนี่ย จะลิงก์ลำบาก เราก็มาทำลิงก์กัน index เราจะตั้งเป็น home home ใช่ไหม แล้วก็ไปที่ เอช ที เอ็ม แอล ก็จะลิงก์ไฟล์ home ก็จะเป็น index how to ก็จะเป็น how to แล้วก็ about ก็จะเป็น about นะ คือทำแบบเดียวกันทั้งสามอัน หรือว่าถ้าอยากให้เป็นเว็บแบบ อะไรอะ ฉลาดฉลาดหน่อยก็คือหน้า home เนี่ยมันไม่ต้องใช้ หน้า home จะเป็นหน้า home ถ้าหน้า about ไม่ต้องใช้ about นะครับ ถ้าหน้า how to ก็จะมีแค่ home เอ้ย home home ไปกด how to เฉยเลย how to ก็จะไม่มี how to นะครับก็จะมีแค่ about กับ home ตรงส่วนนี้นะครับเราสามารถเขียน ซี เอส เอส ให้ มัน ไม่เป็นสีแบบนี้ได้นะครับก็คือ กดที่ ซี เอส เอส นะครับ ตั้งสี edit rule นะครับ ปึ๊บ ตั้งสี ไปนะครับก็จะเป็นฟอนต์ ของ color เราสามารถตั้งสีได้ตามชอบ เลย ก็ เราสามารถเอา ซี เอส เอส มากบตัวลิงก์สีฟ้าได้นะครับ นะครับก็จะมี home how to about home นี่เป็นห้าหน้า home นะครับ index จะไม่ได้เซฟนะครับก็เซฟ ให้เราให้เซฟหมดทุกอันนะครับ เซฟนะครับ กด refresh นะครับ จะมี home how to about นะครับถ้าไปที่ how to มันก็จะเป็นลิงก์ดำๆแบบนี้ เพราะว่าเราเซต ซี เอส เอส เอาไว้ไม่ให้มันเป็นสีนะครับมันเป็นลิงก์สีดำไป โอเคนะครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ บางคนที่ไม่เข้าใจก็อาจจะมาดูลิงก์นี้ก็ได้นะครับอ่า ก็จะได้เว็บสวยๆง่ายๆนะครับมนๆกรอบมนๆนะครับถ้าแต่งสวยๆหน่อยก็สวยจริงๆหรือว่าถ้าอยากถามเทคนิคนะครับก็ ลองถามมาได้นะครับ ที่เพจนั่นแหละ แต่ว่าผมแนะนำให้ถามใน YouTube ดีกว่า เพราะว่าถ้าเป็นเพจเนี่ยมันไม่ค่อยเด้ง แล้วผมก็ไม่เข้าไม่ค่อยเข้าไปในเพจนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น YouTube เนี่ยพอผมเปิดลิงก์อะไรอ่ะ ผมเปิดวิดีโอขึ้นมาปุ๊บ เออถึงผมไม่เข้าไปในเพจกระดิ่งมันก็ขึ้นนะครับ อ่า ผมก็จะกดกระดิ่งเข้าไปดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น อ่ะ มาโพสในนี้แหละ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบนะครับ อ่า อาจจะนานสักหน่อยนะครับ ถ้าใครที่รีบๆก็อาจจะไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับ อ่า เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยว่างเหมือนกัน โอเคนะครับ สวัสดีครับ